เพื่อนครับเย็นนี้มาทำอาหารกับวังคำ family ครอบครัวของเรานะครับ วันนี้ ผมซื้อเนื้อมานะครับ เป็น ปากน้ำนะครับ แล้วก็เสือร้องไห้ ของแสบเลยครับ เสือร้องไห้ เดี๋ยวจะย่างครับวันนี้ ย่างเตาถ่านข้างนอกบ้าน แซ่บๆครับ นี่ครับเสือร้องไห้ครับ ครึ่งกิโลครับเสือร้องไห้ครึ่งกิโลเราก็ซื้อทีทีละครึ่งกิโล แล้วก็ปากน้ำอีกครึ่งกิโลครับ แซ่บทั้งคู่เลยครับ ต้นหอมพริกผงข้าวคั่วมีแล้ว เดี๋ยวจะทำให้มันย่างสุกง่ายๆทำให้มันบางก่อนนะครับผม แล้วค่อยมักเสน่ห์ครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปแล่กันเลยครับแล่เนื้อก่อน ตอนนี้ก็ชำแหละเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆแล่เรียบร้อยแล้ว ไปมักกันครับวันนี้ไปมัก มักนะครับ นี่อันนี้ก็เหลือไว้ทานต่อไป ไปมัก นี่ครับ ใส่น้ำมันหอยใส่ผงชูรสรสดีเข้าไปนะครับ เกลือนะครับ นี่กระเทียมเดี๋ยวตามด้วยกระเทียมนะครับผม เดี๋ยวเราทุบกระเทียมก่อนนะครับแล้วค่อย คลุกเคล้า เลยครับ นี่ สวมถุงมือสักหน่อย
อันนั้นถุงมือพ่อแล้วนะพ่อ
ทิ้งไว้สัก ยี่สิบนาทีครับผม
ถุงมือถุงมือจริงอ่ะพ่อถุงเลย
ถุงพลาสติกนะ
มันสร้างให้มันเป็นบ้าน เก็บไว้ไว้แบบ
โอเคเดี๋ยวหมักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหมักไว้ก่อน
ห้าสิบนาทีรอก่อน
เอายี่สิบนาทีก็พอ
<laughs>
ครับตอนนี้ก็ย่างแล้วนะครับผมเพื่อนๆโอ้โห เดี๋ยวก็คงสุกหอมอร่อยจิ้มน้ำพริกขมๆแซ่บๆพี่น้อง ครับ ปากน้ำแล้วก็เสือร้องไห้ครับผม รอกินด้วยกันนะครับกำลังจะมืดแล้วครับบรรยากาศเย็นๆดีมากเลย แซ่บๆครับ ครับโอ้โหบรรยากาศสุดฟินเลยครับกินข้าวเคียงพี่น้อง อือหือมาครับมามากันเด้อ บนเคียงกับใส่เลยครับ ของแซ่บ กับผักสดๆสลัดต้นเบลอเลย หนึ่งปลาสวายน้ำหอมครับ น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มเนื้อครับนะครับจิ้มขม ครับปลาสวายหนึ่ง ใช้กับน้ำจิ้มรสเด็ด อือหือขอครับมัน ผลไม้แล้วก็เป็น นะครับ อินทผลัมนะครับผม ครูอออิ่มแล้วก็กินอินทผลัมต่อ กับบรรยากาศทานข้าวนอกบ้านนะครับ พี่น้องเนาะ
เฮ้ยแล้วว่าในสวนเหรอ
นั่งอยู่แล้ว
ได้ยินแค่ใจ
เบิดแล้วต้นหนึ่งมีตั้งหลายพวง